ปรุงแล้วครับทุกคน ดูสิครับ น่ากินมาก ตักขึ้นดูสิครับ
นี่ค่ะ
นี่แน่ ดูครับ สีสันน่ากินมาก แกงเหลืองหรือแกงส้มครับ
สวัสดีค่ะ พบกับสาวใต้หน้าหมวย วันนี้เสนอเมนูแกงส้มปลาเขือค่ะทุกคน ตอนนี้เพ็ญก็ได้ใส่เครื่องแกงส้มลงไปค่ะ เอาเหนียวค่ะทุกคน ตามด้วยกะปิหอมๆ ลงไปค่ะ บี้เครื่องแกงส้มกับเคยให้เข้ากันค่ะ รอให้น้ำเดือดปิดฝาก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่เนื้อปลาค่ะ ตามด้วยมะขามเปียกค่ะ ตามด้วยปลาเขือสดๆ เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลงหม้อ สามตัวสุดท้าย ใส่ลงไปเลย กดปลาให้จมในน้ำแกงค่ะ แล้วก็ตามด้วยปิดฝาค่ะ รอให้เดือดเดี๋ยวมาปรุงกันจ้า ปรุงแล้วตามด้วยเครื่องปรุงค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปจ้า ตามด้วยเกลือค่ะ ผงนัวค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวคั้นสดๆ ค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย
แกงสองส้มนะครับคุณ
แกงส้มขามเปียกกับ
ส้มขามเปียกกับส้มนาวครับ
มีปลาเขือค่ะ
ดูครับ เนื้อปลาสีเหลืองนวลเลยครับ
เป็นแกงไม่ใส่ผักนะคะ วันนี้ เพราะแกงปลาเขือ
รอให้ปรุงอีกทีครับ ปรุงแล้วครับทุกคน ดูสิครับ น่ากินมาก ตักขึ้นดูสิครับ
นี่ค่ะ
นี่แน่ ดูครับ สีสันน่ากินมาก แกงเหลืองหรือแกงส้มครับ ชิมดูครับ
เดี๋ยวเพ็ญมาชิมเลยค่ะ มาชิมรสชาติดูค่ะว่ากลมกล่อมหรือยัง
โอ้ มาในจุดปลาตุ้งวันนี้ครับ
หรอยแล้วค่ะ สามรสเลยค่ะ
หรอยจังหู้ครับทุกคน เมนูแกงส้มหรือแกงเหลืองปลาเขือครับ
ปลาเขือสดๆ เลยค่ะทุกคน
ดูครับ น่ากินมากทุกคน เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย